เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สำนักงานธกส.สาขาเพชรบูรณ์ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ นายอนุชาฉิมภารส ผู้อำนวยการสำนักงานธกส.จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานในการแถลงข่าวนโยบายธกส.ปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานธกส.จังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมการแถลงข่าว พร้อมด้วยผู้จัดการสำนักงานธกส.ทุกสาขาในจังหวัดเพชรบูรณ์และสื่อมวลชนร่วมรับฟังการแถลงข่าว ผู้อำนวยการสำนักงานธกส.จังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าการแถลงข่าวในวันนี้เพื่อนำนโยบายข่าวสารต่างๆของธนาคารมาประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนและเกษตรกรได้รับรู้เช่นโครงการลดดอกเบี้ยแก้หนี้ภาคครัวเรือน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นการลดภาระในการชำระหนี้รวมทั้งเป็นการจูงใจให้ลูกค้าเกษตรกรที่มีภาระเป็นหนี้มาชำระหนี้ให้กับธนาคารซึ่งจะได้รับการลดดอกเบี้ยถ้าชำระเงินต้นและดอกเบี้ยได้จะได้คืนดอกเบี้ยร้อยละห้าสิบแต่ถ้าชำระได้ดอกเบี้ยอย่างเดียวจะได้คืนดอกเบี้ยร้อยละสามสิบหรือชำระดอกเบี้ยได้บางส่วนจะได้รับส่วนลดดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบกรณีเป็นกลุ่มบุคคลกลุ่มเกษตรกรกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองจะได้ลดดอกเบี้ยร้อยละสิบโดยเป็นโครงการที่ธนาคารใช้งบประมาณของธนาคารเองเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในภาวะเศรษฐกิจถดถอยและภาวะการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นอกจากนี้ทางธนาคารธกส.ยังมีการพัฒนาแอปพลิเคชัน A-Mobile เป็น A-Mobile Plus ในเดือนกรกฎาคมซึ่งจะเพิ่มความสะดวกให้กับเกษตรกรพี่น้องประชาชนได้ง่ายรวดเร็วเช่นเปิดบัญชีเงินฝากผ่านแอปได้ขอสินเชื่อผ่านแอปดูหนี้ข้อมูลการชำระหนี้ของตนเองได้ซึ่งจะเป็นการช่วยอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องเกษตรกรไม่ต้องเดินทางมาที่ธนาคารและอยากฝากถึงเกษตรกรลูกค้าธกส.กรณีที่มีหนี้หรือมีภาระอะไรที่หนักไม่ต้องเป็นกังวลให้เข้ามาปรึกษาพูดคุยกับธนาคารธกส.ได้ทุกสาขาในเขตจังหวัดเพชรบูรณ์ทั้ง ยี่สิบห้า สาขาซึ่งจะมีพนักงานเจ้าหน้าที่คอยพูดคุยร่วมแก้ไขปัญหาให้กับทุกคนนอกจากนี้ธนาคารธกส.ยังมีโครงการช่วยเหลือประชาชนและเกษตรกรอีกเช่นโครงการชำระดีมีคืนปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อลูกค้าชำระหนี้ได้ตามเงื่อนไขสัญญาธนาคารจะชำระคืนดอกเบี้ยตามเงื่อนไขของโครงการโดยนำดอกเบี้ยคืนเข้าบัญชีเงินฝากอัตโนมัติในวันถัดไปดำเนินโครงการตั้งแต่บัดนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงการสินเชื่อเงินด่วนสำหรับลูกค้าชั้นดีซึ่งเป็นสินเชื่อสำหรับลูกค้าชั้นดีเลิศมีหลักประกันจำนองรายละไม่เกิน หนึ่งแสน บาทการเปิดรับฝากสลากออมทรัพย์ธกส.ชุดเกษตรมั่งคั่งเจ็ดราคาหน่วยละหนึ่งร้อยบาทอายุรับฝากสามปีฝากครบรับดอกเบี้ยหน่วยละ ศูนย์จุดหนึ่งแปด บาทเริ่มฝากตั้งแต่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป โดยมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัล สามสิบหก ครั้ง รางวัลที่หนึ่งเป็นเงินสด สิบ ล้านบาท นอกจากนี้ธนาคารธกส.ยังแจ้งให้ทราบถึงกระบวนการจับรางวัลออมทรัพย์ทวีโชค สมุดเงินฝากเล่มสีแดงระดับจังหวัดเพชรบูรณ์ ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ห้องประชุมประกายเพชร มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ ในวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาโครงการปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียว เพื่อลดก๊าซเรือนกระจกเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาครบ เก้าสิบ พรรษา ซึ่งมีเป้าหมายปลูก สิบ แห่งจำนวน หนึ่งพันหกร้อย ต้น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมถึงการจัดตลาดนัดของดีวิถีชุมชน ซึ่งทางธกส.จังหวัดเพชรบูรณ์ ร่วมกับห้างโลตัสเพชรบูรณ์จัดขึ้น เพื่อส่งเสริมผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และเกษตรกรให้เติบโตอย่างยั่งยืน โดยจัดทุกวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์ต้นเดือนของทุกเดือน รวมทั้งจะขยายการจัดกิจกรรมไปยังห้างโลตัส สาขาบึงสามพันและหล่มสักในอนาคต สำหรับประชาชนและพี่น้องเกษตรกรที่ต้องการข้อมูลผลิตภัณฑ์และบริการของธกส.สามารถติดต่อได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ เอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือที่ call center ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 ไลน์ Official บี เอ เอ ซี Family และที่ธกส.ทุกสาขาในจังหวัดเพชรบูรณ์